หนุ่มผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเล่าประสบการณ์โดนชนท้ายรถเพราะจอดให้คนข้ามทางม้าลายแถมยังถูกต่อว่าว่าจอดรถไม่ดูตาม้าตาเรือโดยผู้โพสต์ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างที่ตนนั้นกำลังขับขี่จักรยานยนต์มาถึงที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งเห็นหญิงสูงอายุกำลังจะข้ามทางม้าลายจึงจอดรถเพื่อให้คนข้ามทางแต่กลับมีรถจักรยานยนต์อีกคันขับตามมาด้านหลังพุ่งชนท้ายจนทำให้เกิดความเสียหายระหว่างจัดเตรียมเอกสารเพื่อเรียกประกันก็พบว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์อีกคันนั้นเข้ามาต่อว่าตนว่าจอดรถไม่ดูตาม้าตาเรือขณะที่ผู้ประสบเหตุก็ตอบโต้ว่าผมเห็นคนกำลังจะข้ามถนนผมเลยจอดไม่ถูกหรอผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันนั้นก็เลยโต้เถียงกลับมาว่าแล้วเขาข้ามหรือยังล่ะเขาแค่ยืนรอคุณจะหยุดทำไมหยุดไม่ดูตาม้าตาเรือคนอื่นจะซวยไปด้วยและเมื่อเห็นว่าไม่สามารถที่จะอธิบายหลักการปฏิบัติได้กรณีที่จะต้องหยุดรถให้คนข้ามถนนชายคนดังกล่าวจึงเข้าใจได้ว่าควรจะยุติการสนทนานั้นไปจะดีกว่าส่วนคู่กรณีนั้นก็พยายามโน้มน้าวให้ตนนั้นยอมความเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่เสียค่าปรับและยื่นข้อเสนอให้ต่างฝ่ายต่างซ่อมรถของตนเองประกอบกับคู่กรณีนั้นไม่มีประกันภัยมารองรับและท้ายที่สุดด้วยพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นคู่กรณีก็จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดเพราะเป็นผู้กระทำผิดผู้โพสต์จึงนำเรื่องราวดังกล่าวนั้นมาเผยแพร่เป็นอุทาหรณ์และกระตุ้นเตือนให้ผู้คนในสังคมเคารพกฎจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้